ประโยชน์ของการที่ทราบว่า Skill ของเรานั้นเป็นประเภทไหน ถ้าเกิดเราทราบว่า Skill ของเราเป็นประเภทที่ สอง เราจะสามารถประหยัดค่า cost ในการทำของ Attack Speed ทำของลด delay ได้ครับ เพราะว่ามันใช้ Attack Speed กับ delay น้อยกว่าประเภทที่ หนึ่ง
WhiteBearZ。
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เพราะว่าผม WhiteBearZ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องของ Skill Type หนึ่ง Type สอง ที่น้องเซฟเจอโดยบังเอิญจากการกด Skill First Aid แล้วก็เอ๊ะขึ้นมาว่าทำไมกด First Aid แล้ว Skill มันเร็วกว่า Attack Speed ที่เราทำได้ ก็เลยมานั่งพอดกราฟกันทำตารางขึ้นมาเห็นดังภาพนะครับ โดยที่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยที่ mark สีเขียวๆจะเป็น Skill ที่กดแล้วมีความสัมพันธ์กับ Attack Speed ปกติเลยเอ่อ Attack Speed หนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้ ห้า ครั้งต่อวิ Attack Speed หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ได้ เจ็ด ครั้งต่อวิ อย่างที่เราเอ่อทราบกันดีตามทฤษฎีนะครับ ส่วน Skill ฝั่งขวาคือ Skill ฝั่งที่ ไม่ ไม่สัมพันธ์กับ Attack Speed อย่างเช่นในตัวอย่าง Attack Speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่ mark เอาไว้ มันจะกด Skill รัวได้ สาม ครั้งต่อวิ แต่จริงๆแล้ว Attack Speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มันตีได้แค่ สอง ครั้งต่อวิเองนะ แต่กด Skill ได้รัวกว่าครับ เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ผมก็เลยตั้งชื่อตรงนี้ว่า Skill Type สอง หรือ Skill ประเภทที่ สอง นั่นเอง <coughs> กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่เอ่อเดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้ WhiteBearZ Membership ของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องกันอีกแล้วครับ WhiteBearZ Membership มีอยู่ สาม ระดับด้วยกัน แต่สิทธิพิเศษเหมือนกัน ได้แก่ ชาวหมีขาวราคา ห้าสิบ บาทต่อเดือน ชาวซุปเปอร์หมีขาวราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ชาวหมีขาวก๊อตราคา หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เพื่อนๆจะได้รับแบดมามอดกรีดร้องไปต่อท้ายชื่อเวลาแชทหรือคอมเมนต์ ได้รับอิโมจิประจำช่องไว้ใช้ เข้าถึงเนื้อหาเฉพาะสมาชิก เล่นเกมและทำกิจกรรมร่วมกันกับผมได้ สามารถเข้ากลุ่ม Discord ของผม โดยส่งภาพยืนยันตัวตนการสมัคร Membership อัพยศเป็น Subscriber เพื่อเข้าถึงคลังข้อมูล ห้องวาร์ป ห้องพูดคุยของหมีขาวปาร์ตี้ได้ เท่านั้นยังไม่พอ เพื่อนๆยังสามารถใช้บัญชี Discord ล็อกอินเว็บไซต์ WhiteBearZ ดอท คอม เพื่อเข้าถึงเครื่องมือและเนื้อหาเฉพาะสมาชิกได้อีกด้วย ขอบคุณเพื่อนๆที่สมัครสมาชิกช่อง WhiteBearZBank ด้วยนะครับ เอาล่ะ ทีนี้วิธีดูว่า Skill ของเรานั้นเป็น Skill Type หนึ่งหรือ Type สองนะครับ ก็จากที่ผมสรุปเอาไว้ให้ ข้อ หนึ่งทำให้ speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นช่วงที่สังเกตง่ายสุด ซึ่งตัวผมทำให้ speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอาไว้แล้ว ข้อ สองทำการฟันธรรมดาโดยมันจะตีได้ประมาณ สอง ครั้งต่อวิ แล้วก็ข้อ สาม นะครับ spam skill ที่จะทดสอบโดยไม่ติด cooldown ไม่ติด วี ซี ที และก็ไม่ติด เอ ซี ดี เอ ซี ดี ตัวผมล้นอยู่แล้ว cooldown ลดจากกระดาษทิชชู่ หนึ่งสอง แล้วก็หมวกแลบ combo นะครับ แล้วก็ วี ซี ที ร้อย จากกระดาษทิชชู่ สอง แล้วก็หมวกแลบ combo เช่นกันนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบออกมาแล้วถ้าเป็น skill Type หนึ่งจะสแปมได้ สอง ครั้งต่อวิตาม Attack Speed หรือการตีธรรมดา ข้อ สามจุดสอง ถ้าเป็น skill Type สอง skill เราจะสแปมได้รัวกว่าการตีธรรมดาครับผม โดยเดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาเปรียบเทียบกันระหว่างตีธรรมดากับกด skill Arm Cannon นะครับ จากการทดสอบนะครับ skill Arm Cannon จะรัวกว่าการตีธรรมดา หมายความว่า skill Arm Cannon เป็น skill Type สอง นั่นเอง ทีนี้ผมจะเอาตัวอย่าง skill Type หนึ่งขึ้นมาให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ก็อย่างเช่น Banishing Point ของ Royal Guard อันนี้เป็น skill Type หนึ่ง เพราะว่าผมเคย test เอาไว้นานแล้ว ก็จะมาดูกันนะครับ ตอนนี้ทำได้ speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หลังจากจบคลิปนี้แล้วคิดว่าน่าจะมีคำถามประมาณว่า skill ของผมนั้นเป็น skill Type หนึ่งหรือ Type สองครับ ผมก็คงตอบว่าก็ทดสอบเอาเลยครับ เพราะว่าผมให้วิธีไปหมดแล้ว ผมเองก็คงไม่สามารถจะคำนวณ skill ให้เพื่อนๆทุก skill บนโลกนี้ได้ เพราะว่าผมเล่นแต่ mechanic ไง ก็ ใครที่ทดสอบแล้วได้ผลยังไง คอมเมนต์แชร์ให้เพื่อนได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ จะขอบคุณมากๆ ช่วยๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆมากที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WhiteBearZ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ